Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับอัปเดตหนังใหม่ที่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยดีกว่าครับพบกับการกลับมาคืนชีพอีกครั้งของนักร้องชื่อดังระดับตำนานอย่าง Elvis เพรสลีย์ราชาเพลงร็อกแอนด์โรลในภาพยนตร์เรื่อง Elvis ครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยออสตินบัตเลอร์ในบทของ Elvis เพรสลีย์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านมิตรภาพที่ไม่ราบรื่นกับผู้จัดการลึกลับนั่นก็คือนายพันทอมปาร์เกอร์ที่รับบทโดยทอมแฮงค์ครับซึ่งจะเจาะลึกถึงความซับซ้อนระหว่างทั้งคู่ที่มีมายาวนานกว่า 20 ปี นับตั้งแต่ที่ Elvis เพรสลีย์เริ่มมีชื่อเสียงจนเป็นดาราดังอย่างคาดไม่ถึงครับนอกจากนี้ยังเล่าไปถึงเรื่องราวที่ขัดแย้งทางวัฒนธรรมและการสูญสิ้นความไร้เดียงสาที่เกิดขึ้นในอเมริการวมถึงเหตุการณ์สำคัญและคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของ Elvis เพรสลีย์อย่างพริสซิล่าเพรสลีย์ภรรยาของเขาที่รับบทโดยโอลิเวียเดยองอีกด้วยครับแฟนของราชาเพลงร็อกแอนด์โรลอย่าง Elvis เพรสลีย์ก็สามารถไปชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.